เอาละจ้ะ
โอ้หวานเจี๊ยบ
เออ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
มา
Double สิบ ตาฉันแล้ว Double
โอ้ย
สอง ตกพื้นที่พิเศษ
อืม ไปน้ำก่อนไปน้ำก่อน
เสี่ยงดวง
พ่อไม่คิดหรอถ้าหนู double สิบสองพ่อจะเป็นยังไง
เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
หนูเลเวลสิบสองเหรอ
เบิล
พ่อก็จะเปิด ถูกกันไว้รอเอ้
ตาฉันแล้ว
ย
ความจริงหนูไม่ได้ double สิบสองหรอก
อ้าวเหรอ เฮ้ย
ไม่พอ
Double สิบสอง
อ้าว
หยุดพักก่อนนะ
โอเค
Double แปด
เกือบแล้ว
สี่
เรียบร้อย บ๊ายบาย
ตาฉันแล้ว Double สอง เสี่ยงดวง
โอ้ยได้แต่การ์ดร้อยการ์ดร้อย
ตอนโน้ยหนูฉันจะมี
เอ่ม
โน้ยเนาะ
ตาฉันแล้ว
ฉันไม่บอกว่าฉันได้อะไร ฉันมีกอดลอย
Double สอง
เธอไม่มีกอดลอย เฮ้ย
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
หนูสามารถเข้าครอบครัวพ่อได้
ร้อย
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้ว
อืม
เดี๋ยวรู้ออกเกมก่อน
อ่า
เข้าใหม่มาแล้วแป๊บนึง
สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้หนู auto อยู่พ่อหนูเข้าไปหา อืมมาแล้ว
พ่อ แข็งใช่ไหม
หก
ไปเองก็ได้
เจ๋ง ตาฉันแล้ว
ถ้ามีอะไรมาขอดูพ่อดูนะ
Double สอง เสี่ยงดวง
ว่าจะไปเที่ยวอยู่อะ เหรอ
ตาฉันแล้ว
อ้าว
เก้า
นี่มันไอเกล็ดน้ำแข็งบ้าดิ
ไปไหนไม่ได้เหรอโดนน้ำน้ำแข็งเข้า
Double สิบสอง
ไปได้ไหมเรา เอ้า ทำไมไปได้
อือ
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน เย้ สาม
เออ
ตกพื้นที่พิเศษ
น้ำน้ำแข็งมันช่วยอะไรน้ำแข็งมันช่วยอะไร
แล้วน้ำแข็งมันจะช่วยให้คนเดินผ่านแล้วหลุดพ้น
ไม่นะ
ซื้อต่อ
ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
หนูว่าจะมีสักอย่าง
อ้าวโดนเตะ
ตาฉันแล้ว Double สอง ตาฉันแล้ว เจ็ด
นี่ดักไว้ก่อน
สาม
เอ้ยเกือบไปแล้ว
ไอ้ อี
ตาฉันแล้ว
ไปจ้า
Double สิบสอง
คุยกดคุยกด คุยคุย
เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีเลยแล้ว
ตาฉัน
ตีกัน
Double สอง เสี่ยงดวง
อืม
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์คสิบ Double สอง
ต้องขี้ ขอ
เก้า
เออ
เสี่ยงดวง
โดยการลอยอะ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
จ่ายเลยจ่ายเลย
ตาฉันแล้ว Double สี่
เปิดน้ำก่อน
ตกพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวก็ตาม
เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค สุดยอด ตาฉันแล้ว Double สี่
เออ
โปรดเลือกพื้นที่ ตาฉันแล้ว ทีมมอบรางวัล Double สิบ
เออ
หยุดพักก่อนนะ Double สอง
อ้าว
ตกพื้นที่พิเศษ
พ่อบอกแล้วเยอะ
เห็นแล้วว่าหนูบล็อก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 เอาได้
อ้าวเป็นเมืองพ่อได้เหรอ
อะไร
เก้า
กระจกล็อกที่
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
เมืองพ่ออีกแล้ว
Double สอง
สไลด์ไปแล้วจ้า
เสี่ยงดวง
การ์ด มีแต่การ์ดไม่
พวกได้ละ ออกจาก ที่แบบ
ตาฉันแล้ว เก้า
เออไอ
โอ้
หยุดพักก่อนนะ
ไปไหนจ๊ะ
เฮ้ย
โดนน้ำสไลด์
หก
อาจะไปหกอ่ะพอดีฉันจะไปซื้อเรือ
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ได้การ์ด
เย้
จัดการหรอก ไม่ดีไม่ใช่นะพ่อหนูว่ากับ
ตาฉันแล้ว ห้า ไม่นะเมืองที่ต้องการได้เลย
เลือก อะไรของพ่อ
ไปจ้าสไลด์
เสี่ยงดวง
อะไรเนี่ย อะไรหู
ห้า ตาฉันแล้ว
ตอน
สาม
บีไม่ใช้ทำงานเลย
โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
คูณยี่สิบนะ
เมืองเล็กๆเนี่ยนะคูยี่สิบ
เจ็ด
เอ้ยไม่
ตาฉันแล้ว Double สอง ตาฉันแล้ว
ไอ้หนูสงสารพ่อตาเลยอือ
ห้า
ซื้อแล้ว เออซื้อเลยได้ ป้ายโป๊ะก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยไปอีกแล้ว
Double สอง
จะเอ
เออ
เออ
สุดยอด
วายทำไมไม่มีฟองสบู่แบบนี้หนูรอด อ่าซื้อ
พอเลือกเอาไอ้ฟองสบู่ถูกไหม
หก
อู้อู้ โอ้โหค่าผ่านทางเพิ่ม ไป
ใช้การ์ดป้องกันไหม
อืม
อีอีอา
ไม่นะ ตาฉันแล้ว
ว่ายว่ายา
Double สี่
อะไรจ้า
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
ตาฉันแล้ว Double สอง
จะได้ไปหาเลยจ้า
เสี่ยงดวง
ต้องผิด
โอ้มีการ์ดพอดี
กองกัน
ตาฉันแล้ว Double สิบ หยุดพักก่อนนะ
นะครับ
เก้า
อ้าวบ๊ายบาย
เสี่ยงดวง
กระโดดโอ้ได้การ์ด
ได้การน้อย
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
รอดไป <chuckles>
อย่ามาวางไว้ตรง้
เย
นี้เขาน่ะ เอ๊ะ
ไม่นะ ตาฉันแล้ว
ไอ้ ไอ้ตุ๊กตาแมว
ห้า
ไปเลยจ้า
โอ้ย
เสี่ยงดวง
ไป ไอ้ตุ๊กตายะ ตุ๊กตายะ
<chuckles>
สองสามสี่
เจอน้ำก่อน
สี่
เย้
มันไม่มีน้ำไปแล้วจ้ะ ห้ามเชิญเด็ดขาดโอ้ my god
ก็ต้องเชิญอยู่แล้ว
ใช้การป้องกันไหม
ไอ้
พ่อไปก็เจอ
ไม่นะ ตาฉันแล้ว
อยากไปไหน
ไปหลังไม่ได้
Double สอง
เอ้ย
ตาฉันแล้ว
ไอ้เมืองชอบ
Double สอง โปรดเลือกพื้นที่
อ่าคูณตรงนี้นะ
ตาฉันแล้ว ทีมมอบรางวัล
เรือ
นี่
เรือช้า เรือช้า
สิบเอ็ด
ไปจ้า
เรือคอ ให้
เสี่ยงดวง
การลอยแล้ว
หนูโกรธกับเกาะลอยขายต่อ
ไปจ้าโอ้การ์ดลอยเด้งบ่อยมาก
เสี่ยงดวง
ก็ผ่านจุดสตาร์ทไง
มีแต่
Double สอง เจ๋งอะ
คือ
<chuckles> พอบอกแล้ว
ตอนพูดไม่
สาม
น้ำเลยนะจ๊ะนั่น
ไปเองก็ได้
สุดยอด
เอ๊ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด